โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมพี่ P Za นะครับผมวันนี้ก็เราก็จะมาเปิดตัวกันนอกสถานที่แล้วก็มืดๆนิดนึงนะฮะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับรายการมีไรมั่งนะครับผมสำหรับคอนเซปต์รายการนี้ก็บ้านเรามีอะไรมั่งแล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับไม่รู้ว่าบ้านของแต่ละคนมีไหมนะครับแต่บ้านผมมีนะครับผมคือต้นกระเจี๊ยบนั่นเองนะครับผมที่จริงมันก็ไม่ได้ น่าสนใจอะไรมากแต่ว่าน้อยบ้านที่จะมีหรือว่ามีทุกบ้านก็ไม่รู้นะฮะสำหรับต้นกระเจี๊ยบเนาะดูดิ ถ่ายคลิปเรียวป่ะเราทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูท้องฟ้า ฝนคือจะตกแล้วอะดูดิ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เนี่ย ก้อนใหญ่แม่งมาแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบถ่ายแล้วก็ คลิปนี้ก็จะลงพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับ โอ้โหมืดตึ๊บ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอเคให้มันล็อกแสงก่อนโอเคจ้า นี่นะครับสวนกระเจี๊ยบนะฮะ นี่เป็นไง ยาวแบบสุดไปถึงนู่นเลยนะทุกคน เห็นไหม แล้วเดี๋ยวก็สำหรับต้นกระเจี๊ยบเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็น part เป็น part ไปนะครับสำหรับ part แรกก็จะเอาเป็นตอนที่มันยังไม่มีผลนะยังไม่มีลูกอ่ะต้นกระเจี๊ยบก็ต้องมีผลใช่ไหมผลมันสามารถเอาไปต้มกินเป็นน้ำได้ นะครับผมน้ำกระเจี๊ยบอ่ะทุกคนเคยกินไหมนั่นแหละมันก็จะเป็นผลสีแบบคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับผมแต่ว่ามันจะสีเข้มกว่า นะครับผมสำหรับ part นี้ก็จะมาถ่ายต้นให้มัน สำหรับ part เกี่ยวกับกระเจี๊ยบนะครับ ก็จะมีประมาณสัก 2-3 part 4 part เลยแล้วกันจะเป็น part แบบว่า ตอนเนี้ย part แรก part 2จะเป็นการที่มันเริ่มมีผลนะครับแล้วก็ part 3จะเป็นการเก็บเกี่ยวไม่ก็การแบบ ต่างๆนานาเดี๋ยวผมถ่ายแล้วกันนะครับสำหรับรายการมีอะไรมั่งก็จะอยู่กับต้นกระเจี๊ยบไปก่อนแล้วกันนะครับ คอนเทนต์ของเราก็คืออยู่กับต้นกระเจี๊ยบนะฮะ นี่ครับผมต้นกระเจี๊ยบครับผม นี่ฮะปลอดสารพิษครับทุกคนดูดิ ปลอดสารพิษนะฮะเนี่ยเห็นไหม มีเป็นรูอย่างนี้คือแมลงกินคือผึ้งกินนะฮะ ใช่ปะวะนั่นแหละนะครับผม คือเราปลูกแบบปลอดสารพิษนะฮะที่จริงสวนนี้เป็นสวนผมแต่ว่าลุงของผมมาปลูกต้นกระเจี๊ยบไว้ทุกคนลุงผมจะปลูกเพื่อเอาไปขายนะครับผมแต่ <laughs> ว่าถ้าเราจะเอามาต้มกินก็ต้มได้นะครับเพราะว่า มันก็เยอะอะเข้าใจไหมนั่นแหละ ก็ อะไรเดีย วันนี้ก็มาถ่ายต้นกระเจี๊ยบให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเรา พาดูรอบๆแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไง นะครับผม ขอสลับกล้อง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะครับผม นี่เดี๋ยวเราให้ดูแบบชัดๆเต็มๆอีกรอบนะฮะ ต้นมันยังเล็กๆอยู่นะทุกคนเนี่ย ถ้าเทียบกับผมนี่แบบ เล็กเองนะฮะต้นมันยังไม่โตนะครับที่จริงต้นมันควรที่จะโตกว่านี้นะฮะ ไม่ดิ มันก็เพิ่งปลูกมันก็ต้อง เพิ่งโตสิโออะไรของผมวะเนี่ย นี่ก็จะเป็นส่วนของ น่าจะข้าวโพดนะทุกคนยาวไปถึงนู่นเลยนะ วืบไปถึงนู่นไปข้าวโพด ก็จะเป็นสวนทั่วไปแหละครับผมตรงนี้เป็นสวนใหญ่นะครับผมตรงข้ามไปตรงนู้นจะเป็นสวนเล็กนะฮะ ก็ทุกคนคุ้นๆตรงนี้ไหมเราก็ถ่ายคลิป มีอะไรมั่งไปแล้วใช่ปะวะ อ๋ออันนั้นเรายังไม่คิดคอนเซปต์รายการแต่ว่า เราก็เริ่มทำแล้วแหละนะครับผมก็นี่นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมเป็น part เกี่ยวกับกระเจี๊ยบเพียวๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูแล้วกันนะครับว่ามันยาวได้สุดถึงไหนนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหกลัวฝนตกมากโหทุกคน ฝนมาแล้ว เห็นเป้าเอ่ย นะครับนี่สวนกระเจี๊ยบเยอะป่ะล่ะทุกคน ใครชอบ part กระเจี๊ยบฝากกดไลค์ครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาเจาะลึกเรื่องกระเจี๊ยบว่า อาจจะมีพวกสรรพคุณ พวกอะไรพวกนั้นพวกนี้เกี่ยวกับกระเจี๊ยบเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกให้ใน part ที่2นะครับผม part นี้เราถ่ายแบบ real ๆจริงๆ นะครับผม หรือใครอยากให้มีอะไรมั่งถ่ายต่อเอาลงวันพุธแล้วก็วันเสาร์อีกก็ฝากคอมเมนต์ เดี๋ยวไม่ดีกว่าเดี๋ยวเรา ลง แล้วแต่อารมณ์ดีกว่านะครับ แต่ละอาทิตย์ก็จะไม่เหมือนกันเวลาว่างถ่ายคลิปแต่ละรายการก็จะไม่เหมือนกันนะฮะนี่ สวนก็จะยาวไปอีกนะครับ โห เยอะป่ะล่ะทุกคน เดินถึงตรงนี้พอนะฮะขี้เกียจเดินกลับนะครับถ้าฝนตกตอนนี้นี่คือชิบหายนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกลางๆสวนแล้วเราจะแบบถ่าย360องศาให้ดูนะจ๊ะ โอ้ โอเค ถึงแล้วเดี๋ยวผมขอสลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะแพนกล้อง360องศากันนะฮะ นี่ เป็นไงสุดยอดปะล่ะ ก็ สวนกระเจี๊ยบก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมเป็น EP สั้นๆนะครับผมสำหรับกระเจี๊ยบเนาะ ผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ เราปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวสาระเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปต่อไปนะครับ เรามาพรีวิวให้ดูก่อนเฉยๆว่าสวนของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมสวนกระเจี๊ยบ ที่อยู่หลังบ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม P Za ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมเจอกัน part ต่อไปเกี่ยวกับกระเจี๊ยบส่วน ถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรคลิปอะไรฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ หรือสามารถไปคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ ที่ Facebook พีรพลงามปัญญาได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวผมไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ คลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับผมฝนจะตกแล้วทุกคนจะให้ดูอีกรอบจะให้ดูอีกรอบ เนี่ยมาแล้วเนี่ย โอเค bye bye